อันนี้ก็จะเป็นยาหม่องของคิชฌกูฏเหมือนกันทำโลโก้เขาคิชฌกูฏนะครับรอยพระพุทธบาทเนี่ยที่ท่านหลายคนหลายท่านขึ้นไปกราบนมัสการนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเสลดพังพรหรือจะเป็นสีเขียวเขาเรียกว่ายาหม่องสีเขียวนะฮะที่สกัดมาจากใบไม้ต่างๆ หรือสมุนไพรต่างๆนะครับ นี่นะเป็นรูปแบบของยาหม่องตำนานเขาคิชฌกูฏนะครับแล้วก็จะมีหลายแบบจะเป็นกล่องเป็นขวดพลาสติกก็มีนะครับอย่างนี้นะแต่ต้องดูโลโก้ของเขานะแต่ที่แน่ๆนะก็คือว่าของแท้ของดีนะครับแห่งเขาคิชฌกูฏนะของหลวงพ่อเขียนนะครับที่ทำมา 50 กว่าปีแล้วนะเรียกสมุนไพรพื้นบ้าน หรือเป็นหมอแผนโบราณนะฮะเป็นตำราหรือเป็นตำรับตำรานะแผนพื้นบ้านของคนชาวชอง จังหวัดจันทบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาหม่องเรื่องของสมุนไพรต่างๆนะครับที่ท่านทำมาเพื่อเป็นประโยชน์ของสังคมนะฮะจะบูชาก็ขวดละ100นะบูชาขวดละ100หรือจะสั่งซื้อส่งทางเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆครับก็สั่งได้นะครับทางที่ขึ้นตรงนี้หรือติดต่อทางเบอร์ที่บอกอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมเราว่าใช้ดีมีคุณภาพที่ดีกว่าทุกยี่ห้อก็ว่าได้ แต่เราอย่าไปบอกว่ายี่ห้อไหนบ้างหรืออะไรบ้างมันก็ไม่ดีนะครับถือโลโก้นี้ที่ใช้กันมานานใช้กันมานานหรือตำนานหลวงพ่อเขียนนี่นะครับอายุท่านก็ต้อง82 แล้วนะท่านที่ละสังขารไปก็ทิ้งยาหม่องไว้ให้เราได้ใช้ได้ชมกัน แล้วก็ได้ทาได้รักษาโรคนะหลายคนหลายท่านที่ใช้นะจะเป็นศิลปินดารานักร้องเยอะแยะมากมายทีเดียวนะเราไม่ได้เอ่ยนาม แต่รู้ว่า ท่านใช้ดีใช้จริงนะครับ